สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานไม้ครับผมเนาะ วันนี้เดินทางมาไกลพี่น้องเนาะ ทางพ่อเสี้ยนผีหัวหล่อนเนาะ มาแล้วสามงวดสี่งวดแล้วพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมา 036 603 ได้ลอตเตอรี่หลายใบเป็น 10 ใบพี่น้องเนาะ ได้ยินข่าวว่าฟัน 36 ล่างเลยเนาะ งวดนี้เป็นจังใด จะเป็นจังใด เราติดตามพร้อมกันครับ สวัสดีเป็นทางการ
เพิ่นบ่ได้เขียนให้
เออ คือว่าได้ยินข่าวว่ามีตัวตายตัวแทนจังได๋ก่อน เว้าให้ฟังแหน่
พ่อจังได๋ที่ว่าซั่น โอ้ย
เออ
เอางวดที่ผ่านมาเป็นไง เอาก่อน
เออ เอางวดที่ผ่านมาก่อนแม่นบ่
ถืกไสที่ว่าให้ 306 อยู่นี่
เออ เอ้า 306 บ่ถืกจังได๋
เอาจังได๋ล่ะ
เอา ผู้ใดว่าบ่ถืก
36 เลย เพิ่นเขียนย้ำไว้เลย
เออ เพิ่นมาย้ำให้ว่าติพ่อ
มาย้ำให้ 36 ก็ยังว่าแล้ว
โอ้ นั่นนี่นะ
ก็ซื้อ 0
บ่ถืกจังได๋วะติ
36 ก็ถืก 10 ใบ
นั่น คุณพ่อเพิ่นก็นำเอาอยู่หั่น เพิ่นมีสามตัวพี่น้อง
บาดนี้ 865 นั่น เพิ่นก็มาย้ำให้
ครับ
เพิ่นว่า 8 ระวังมัน ระวัง เพิ่นก็ 8 เพิ่นก็ว่าระวัง
โอ้ อันคลิปชุดนั้นน่ะพ่อเซียนว่าเขาอันมาเปลี่ยนเลขกันนะ
เออ
คลิปมาเปลี่ยนเลขเด้อครับ ได้สิครับ
ครับผม
ลงให้แต่สามตัว
งวดนี้เพิ่นมาให้สามมื้อติดกัน
โอ้
ว้าว มาย้ำสามมื้อติดกันเลย
เออ สามมื้อติดกัน
ฟังคักคักครับ FC ครับผม
โอ้ โอ้
เพิ่นมาให้
ตั้งแต่ต้นงวดเลยบ่พ่อ งวดจังได๋
เออ เอา
วันที่ 1 มื้อวันที่ 1
เออ
วันที่ 1 วันที่ 2 ที่ 3 ที่ 4
นี่หลักฐานยืนยันให้เบิ่งเนี่ย
งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
เออ ที่ผ่านมา
เออ
เออ
สิว่าบ่มีบ่เห็นบ่
เออ บ่เห็นบ่แม่น
ซ้ำกัน
เออ เพิ่นก็บอกว่าสับกันไปสับกันมาเด้ออยู่
โอ้ มันมีเลขแค่นี้พี่น้องเอ้ย
เออ นี่
มีเลขอยู่แค่นี้ครับผม
แคปหน้าจอเราไปเบิ่งครับ ของแท้เด้อครับ
ก็เลยซื้อ 36 ไว้
เออ
บ้านนี้เลข 306 มันบ่เคยออกจักเทื่อ
เออ
ครับผม
ก็เลยซื้อ 036 ซื้อไว้
เออ
ซื้อไว้กันล่าง
เออ
กันล่าง เลขกันล่าง
เออ
เพราะว่าเพิ่นมาให้ 36
ครับ
เพิ่นมาเขียนใส่อ่างให้
โอ้
งวดนี้ เพิ่นให้เขียนสองตอน
สองตอน
เออ
เป็นจังได๋พ่อ ก็ว่าเขียนสองตอน
ตอนแรกเพิ่นให้ตองสาม
ว้าย
เออ
เฮาสิซื้อง่ายตัวพ่อ
เออ
ตองสาม บาดนี้คืนที่สองมา คืนที่สองมาเนี่ยเพิ่นมาให้ สามตัวบน
โอ้บนเลย
เออ
โอ้แต่ละเอ้า
ระบุเลยบอกพ่อ
เออสามตัวบน
ผีหัวหล่อนนี่บ่
เออเพิ่นมาให้แล้วเพิ่นมาให้แต่ตองวดเพิ่นสิค่อยลงมา ลงมาขึ้นไป เพิ่นสิลงมาบอกสามมื้อ
ฟังแต่ว่าสามมื้อซ้อนแม่นบ่พ่อ
สามมื้อซ้อน
พี่น้องเอ้ยเพื่อได้โชคได้หมานำคุณพ่อเด้อมื้องวดนี้เด้อ
เพิ่นมาย้ำให้ เลขตัวเก่า
หืม
บาดนี้
ห่วย เก่าหลายเก่าเด้พ่อเอ้ย
เลขตัวเก่าที่ออกได้ เลขออกยากมันออก 063
โอ้ย เอาอีกละบาดนี้
เพิ่นย้ำบนบ่ได้ย้ำล่าง เดี๋ยวนี้ระวังแต่เลขศูนย์
โอ้
งวดว่าหันบนออกไป
บนออกกัน
6 8 7
687
งวดก่อนพุ่นจังแม่น
เออ งวดก่อนค่อยแม่นอัน
63
63
3เพิ่นมาย้ำตัวเก่า
ตัวเก่าตัวเพิ่นบอกที่ถืกมาเนี่ย
เออ
อ๋อ
เพิ่นมาย้ำให้แค่นั้น เพิ่นให้ 063
063
เออ
เออ มันซื้อง่ายไปจังซั่นนี่แหม เออ
เพิ่นจะย้ำว่าระวังแต่เลขศูนย์ ระวังแต่เลขศูนย์
063 งวดประจำวันที่ 16 เนาะพ่อเนาะ
16 เมษายน
เออ เอาพี่น้องชัดเจนบาดนี้
เลขตัวหนึ่งเพิ่นย้ำให้ เพิ่นให้เลขอาจารย์เป็นเลขหน้า คือตองสาม
โอ้
เพิ่นให้มาแค่นั้น
ตองสาม
เออ
อ้าว
330633
โอ้
333063
เออ
หกตัว
หกตัว
อ๋อ เขียนหกตัวลงไว้ครับพี่ครับผม
สาม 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 สามตัว
สามสามตัว
เลขล่างอ่ะ ถ้าออกได้คือออก 79
79
ล่าง
ล่าง
เออ
3 3 3 0 6 3 แต่ว่าเพิ่นย้ำสามตัวคือ 063
ย้ำแฮงที่สุดคือ 063
โอ้
เพิ่นบอกให้ระวังแต่เลขศูนย์
ระวังเฮ็ดจังได๋พอ ระวังแบบใด
ก็บ่รู้ อาจมันสิเปลี่ยน อาจมันสิไหนก็บ่รู้
แต่ว่า 63 นี่ยืนแข็งแรงเลย
ยืนตายตัวเลย เพิ่นบอกว่า 063 ยืนตายตัว แต่ระวังแต่เลขศูนย์
เอา
863 ออกไปแล้ว
เออ
563
เออ
ออกไปแล้ว
อืม
ให้ระวังแต่เลขศูนย์ว่าติ
ให้ระวัง6และเลข0
มันสิมีการเปลี่ยนแปลงติที่จังได
ก็บ่รู้
เพิ่นถึงว่าจั่งซั่น
เออวันนี้วางซั่นระวังแต่เลข
โอ้
ระวังอย่างตัวเดียวตัวนี้
อืม
เพิ่นให้ระวังเพิ่นทุกเที่ยเพิ่นบอกให้ระวังแต่เลขท้าย
เออ
คืองวดวันหนึ่งหันเพิ่นให้ระวังเลขท้าย มันเป็น865เพิ่นก็บอกว่าเลขท้ายให้ระวัง งวดนี้เพิ่นให้ระวังเลข0เลขหลักร้อย
ให้ระวังหลักร้อย
เออ
ย้ำสามตัวบน ส่วนเลขล่าง 79
79
เพิ่นบอกไว้จังซั่น
มันเพิ่นบอกว่าระวังแต่เลข79เลข79
อืม
เพราะมันเป็นเลขบังคับ
โอ้เป็นเลขบังคับ
ก็เลขบังคับ
อืม เพิ่นว่าจังซั่นว่าติ
เออเพิ่นว่ามาจั่งซั่นนี่
อืม
เพิ่นก็บอกแล้วเพิ่นมาย้ำสามคืนพุ่นเนี่ยสามคืนติดกัน
เอาเลข
เลขชุดเนี่ย
เออ
ย้ำสามคืนติดกัน
เออ
โตเดียวเลข063เนี่ย
เออย้ำสามคืน
โอ้
ให้ระวังแต่เลขศูนย์ว่าติ
เออ
อืมมันเป็นยังไงเนาะ
เกิดมันเป็นเลขห้าเป็นจังได363คือ
จักแล้ว
คือระวังเนาะ
มันมีตัวแทนบ่ล่ะพอเลขศูนย์นี่คือว่าระวังนี่มัน
ก็บ่รู้คือกัน อาจสิเป็นเลขมันมีหกสิเป็นหลักร้อยอีกก็ได้ นั่น อาจศูนย์ก็สิเป็นหกก็ได้นั่นเสียนะ
อืม
เพิ่นให้ระวังแต่เลขศูนย์แต่63เพิ่นให้ตายตัวเลย
อืม
แล้วเพิ่นก็ย้ำว่า ให้ซื้อตัวนี้ ให้063
เออ โอ้
ถ้าออก063นี่
เจอไหนพอ
สิอยู่ประมาณ
จักล้านพอ
เอาแค่200,000พอ
โอ้
โอ้
เห็นว่าหยุมไปแล้ว
บ่ทันซื้อ
แต่ว่ากัน
แต่ว่าไปสั่งเขาซื้อไว้แล้ว
โอ้
1,000
อืม
จองไว้แล้วว่าเถาะ
จอง
ย้ำ
บ่ได้จองซื้อซื้อต่อตองหมดเลย
อืม โอ้ย เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ซื้อ63ตะตองหมด
สิพากันซื้อน้ำเพิ่นอีกบ่เนาะบาทนี่
เออ
คือก็สิถือผู้เดียวอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อ
เออ เออเลขตัวเก่าอ่ะ
เนาะสามคืนซ้อนสามคืนติด
เพิ่นก็พาไปเบิ่งหม่องบ้านเก่าๆมีแต่หลังเก่าๆมีแต่เฮียนโบราณ
โอ้
โอ้
คืนที่สี่นี่
ครับผม
ไปเบิ่งมีแต่เฮียนว่ามีแต่เฮียนเก่าๆสันหลังเก่าๆนี่ล่ะมันมาว่าซั่น
โอ้
โอ้
เพิ่นพาไปเบิ่งมีแต่เฮือนโบราณสมัยเก่าพุ่นน่ะสมัยเฮียนนั่น ไอ้ซ่องจั่วพุ่นน่ะ
เออ สมัยอันเอาแป้นเฮ็ดอันหลังคาพุ่นติ
เออ เพิ่นเอาก็มีแต่หลังเก่าๆ แท้ ถามลาว นี่ล่ะ เบิ่งเอาโลดนั่นน่ะ เลข มึงอย่าลืมเลขตัวเก่า
โอ้
โอ้ จนว่าปานนั้นน่ะ
เออ มึงอย่าลืมเลขตัวเก่า ซื้อไว้แล้ว ถ้าออก 63 เนี่ย สิได้ 70,000
โอ้
อาจสิถึง 140,000
โอ้โห
หรืออาจจะยาวกว่าหั่น
อาจสิยาวกว่าหั่น
โอ้
เพราะว่ามาย้ำตั้งสามคืนติดกัน
เออ ย้ำสามคืน เลขที่ว่า 79 เนี่ย เขาเอาทองมาให้
โอ้
ก็สิมี 79 อ่ะ
เออ แต่นี่เพิ่นเน้นล่างบัดนี้ 79 นี่
โอ้ ครับผม
เขาเอาทองมาให้ เพิ่นเอาทองมาให้หั่นล่ะ ทองใส่แขนหมดทุกข้าง
โอ้
ก็สิว่า 79
โอ้โถ โถ โถ โถ
เพิ่นให้มาแค่นั้น แล้วเพิ่นก็บ่ได้อยู่นี่ เพิ่นบ่ได้อยู่นี่ เพิ่นขึ้นขึ้นลงลง
โอ้ เพิ่นไปไสเดี๋ยวนี้ เพิ่นไปไสพ่อเซียน
ก็เพิ่นบอกไปเพิ่นว่าเพิ่นล่ะ
เพิ่นจังได๋ค่อยไป เอาให้ฟังแหน่
เพิ่นว่าเพิ่นมีผู้แทนแล้ว
มีตัวแทนแล้ว
มีตัวแทนแล้ว
โอ้ อันคันอันนั้นเพิ่นก็ว่าตัวตายตัวแทน
ตัวตายตัวแทนเพราะว่าหลานชายมันตายอยู่นี่
โอ้
4 มื้อเขาจังเห็นศพ
โอ้
จนขึ้นอืด จนมีกลิ่น จนแมงวันเจาะ
เพิ่นก็ได้ผู้นี้แหละเป็นผู้แทน
เพิ่นให้มารักษาแทนเพิ่น เพิ่นสิลงมาอยู่ เพิ่นบ่ว่า บ่ไป ไปบ่กลับ ขึ้นไปแล้วก็ไปอยู่พุ้น แล้วก็ลงมา
ครับผม
8 วันลงมาครั้งหนึ่ง
8 วัน หรือว่าพระหนึ่งลงทีหนึ่ง
พระ หมายว่าศีลละเที่ย
เออ ศีลละเที่ย
ก็คือจังหวัดวันหนึ่งเพิ่นให้ 865 เพิ่นย้ำว่าเลข 5 เพิ่นย้ำที่สุดคือเลข 5 งวดนี้เพิ่นย้ำที่สุดคือเลข 0 เพิ่นย้ำที่สุดคือเลข
ย้ำการมีการเปลี่ยนแปลงนี่บ่
เพิ่นก็บ่ได้การันตี
เออ
เพิ่นว่าระวังแต่เลข 0
เออ
เพิ่นย้ำมาแต่เที่ยใด เพิ่นมาสามเที่ยนี่ เพิ่นก็ย้ำแต่เลข 0
ให้ระวังคักๆ ที่ 0
เออ เพิ่นให้มาแค่นั้น
ครับผม ฝากตอนเอฟซีครับ